ขอโทษนะคะ มีของติดคอคุณอยู่หรือเปล่าคะ หากพบว่าผู้ป่วยนะคะกำลังมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ หรือว่ามีของติดอยู่ในลำคอนะคะ ให้ทดสอบดูว่าผู้ป่วยสามารถพูดออกเสียง หรือว่าไอออกมาให้มีเสียงได้หรือไม่นะคะ คุณคะ คุณสามารถไอออกมาให้มีเสียงหรือว่าพูดออกเสียงได้ไหมคะ หากพบว่าผู้ป่วยนะคะไม่สามารถพูดออกมาให้มีเสียง หรือว่าไอออกมาให้มีเสียงได้นะคะ ให้ใช้วิธีการช่วยเหลือดังต่อไปนี้ค่ะ ให้ตัวผู้ช่วยเหลือนะคะ อยู่ด้านหลังของผู้ป่วย จากนั้นนะคะให้สอดมือเข้าจากด้านหลังโดยลอดใต้วงแขนของผู้ป่วยนะคะ แล้วกำมือข้างที่ถนัดวางไว้เหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ประกบเข้าหากัน แล้วทำการกระทุ้งเข้าหาตัวผู้ป่วยเป็นแนวเฉียงขึ้น ทำอย่างนี้นะคะ ห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วสังเกตอาการดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาจากคอของผู้ป่วยแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังให้ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นเซต เซตละ ห้า ครั้ง จนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากพบว่าผู้ป่วยหมดสตินะคะ ให้ทำการช่วยชีวิตด้วยวิธีการกดหน้าอกค่ะ